ช่วงอร่อยแบบตวง สนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษของ Madame Tuang ค่ะ เธอเป็นสาวสวยคุณแม่มือใหม่ ลูกสาวคนเก่งของดาวตลกผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ หรือคุณดีดอกมะดันนะคะ น้องบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องถามก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้เป็นแม่
ค่ะ
เรารักแม่ไหม
ก็รักแม่นะคะ
แล้ววันนี้
ค่ะ
ได้เป็นแม่กับเขาเนี่ย
ค่ะ
ความรักของแม่เปลี่ยนไปไหม
รักแม่ยิ่งขึ้นมากขึ้นอีกเลยค่ะมาดามตวงบีว่าบีมเป็นคนแบบลุยอดทนแล้วนะคะ
อุ้ย
อาชีพนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างมาแล้ว แต่ว่าอาชีพแม่หน้าที่แม่นี่เหนื่อยที่สุดในชีวิต
จริงค่ะ
ห้ามเจ็บ ห้ามป่วยตายไม่ได้ ต้องดูแลลูกอยู่ห้ามตายด้วยค่ะ
ต้องห้ามตายด้วยเพราะว่ายังมีหน้าที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่คะ
ห้าเดือนแล้วค่ะห้าเดือนกว่าแล้ว
และตั้งใจจะให้น้ำนมลูกเนี่ยนานอีกกี่เดือนคะ
ก็เท่าที่จะมีน้ำนมให้ลูกอะค่ะ แต่ว่าพอให้นมลูกเนี่ยค่ะ เราก็ต้องแบบเหมือนเวลาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะค่ะค่ะอืม
ก็ต้องระวัง ถูกค่ะค่ะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ตอนท้องค่ะ ตอนให้นมลูกแบบน้องบีมแบบนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เมนูที่เตรียมให้น้องบีมค่ะ ก็ชื่อว่าปลาจาระเม็ดไต้หวันต้มขิงกับบ๊วย
ค่ะ อุ๊ยฟังดูน่าทานนะคะแล้วแล้วดูมีประโยชน์ด้วยมีขิงด้วยช่วยเรื่องน้ำนมด้วยค่ะ
มีขิงถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าขิงเนี่ยทั้งขับลมนะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเอ่อเรียกน้ำนมให้ได้เยอะๆค่ะ
อืม
เวลาที่ร่างกายเราเนี่ยเลือดหมุนไหลเวียนอย่างดีเนี่ยน้ำนมก็มาเอาเลยค่ะเราเริ่มเลยค่ะให้น้องบีมช่วยหั่นหมูเป็นเส้นๆนะคะ
ค่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่ธงจะบั้งปลาละ ปลาเนี่ยคุณผู้ชมเราซื้อมาค่ะ เราก็เคล้าเกลือแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะการบั้งปลาก็จะช่วยให้ความร้อนเนี่ยซึมซาบเข้าในเนื้อปลาเนี่ยอย่างง่ายๆค่ะ
อืม
แล้วปลาก็จะสุกเรียกว่าเสมอกันค่ะ ต้องเพิ่มผักค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักไปลวกก่อนค่ะปึ๊บ ลวกพอให้เขาสลดแค่นั้นค่ะ
อืม
พอค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอามาเตรียมใส่ตัวภาชนะที่เดี๋ยวเราจะเอามาเสิร์ฟค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เอาน้ำให้เดือดจัดๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนึ่งปลาค่ะ นึ่งแบบนี้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีก็สุกแล้วค่ะ น้องบีมค่ะ เราจะมีบ๊วยดองแบบนี้ เราจะเอาบี้บี้ให้แหลกๆแบบนี้เลยค่ะ อ่าน้องบีมฝากคอมนะคะ
อืม โอเคค่ะ
พริกเหลืองก็ให้สีสันที่สวยงาม แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ พริกเหลืองช่วยในการที่จะดับคาวปลาได้ค่ะกระเทียมดองก็จะช่วยให้มีรสชาติที่อร่อยหวานกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมเห็นมีหนังสือด้วยใช่ไหมคะอร่อยร้อยล้าน้นี่คืออะไรอะคะพี่ตวง
ใช่แล ว อร่อยร้อยล้านกับ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์คค่ะ
ค่ะ
เป็นร้านอาหารที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมค่ะเพราะเป็นร้านอาหารที่อร่อยแล้วก็ได้คุณภาพค่ะ
ค่ะ อืม อ่าเห็นว่าพี่ตวงก็เปิดร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรอะคะ
ชื่อโรสแมรี่
โอ้ยชื่อน่ารัก
by Madame Tuang ค่ะ
ดูเป็นแบบผู้หญิงจังเลยค่ะโรสแมรี่ค่ะ
ผู้หญิงไหมคะ โอเค ตอนนี้บ๊วยน้องได้แล้วใส่เข้าไปด้วยกันค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เราจะมาผัดค่ะ พี่ธงใช้น้ำมันหมูค่ะ เราก็จะเจียวขิงค่ะ เนื้อหมูค่ะ
เล
เราจะเอาลงไปผัด
ย
ในน้ำซุปที่จะใส่เนี่ยค่ะ เราจะเพิ่มน้ำกระเทียมดองน้ำบ๊วยลงไปอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็ปรุงรสซีอิ๊วเล็กน้อย น้ำตาลเล็กน้อยค่ะปรุงรสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำซุปค่ะ บ๊วยกับกระเทียมดองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พริกเหลืองลงไปเลยเพื่อสีสัน นี่แหละค่ะ
อืม
รู้สึกปลาเราจะครบเวลาและเจ็ดนาที
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวพี่ตวงจะเอาปลาไปใส่ในที่จะเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ
ทีนี้น้ำซอสของเราค่ะ
ค่ะ
ที่ได้แล้วค่ะ เราก็จะราดลงแบบนี้นี่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านค่ะ ปลาช่อนก็ได้ค่ะ ปลากระพงก็ได้ ปลาจาระเม็ดก็ได้ค่ะ เราจะให้เจ้าน้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อปลาค่ะ โรยเจ้าขึ้นช่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยหน้าตาน่าทานมากค่ะ
เราลงมือกันดีกว่า
ดีเลยค่ะ อืม
เป็นไงบ้าง เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะรสชาติกำลังดีเลยค่ะอืม
ไม่โกหกกันนะ
ไม่โกหกค่ะปลาอร่อยมากเลยอ่ะเป็นบุญได้ทานปลาจาระเม็ดไต้หวันในวันนี้ <laughs> นุ่มมากค่ะแล้วก็ได้ความแบบเผ็ดร้อนของขิง
อืม
แล้วก็มีความแบบเปรี้ยวของบ๊วยหวานอืม
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำ
ค่ะ
ทับทิมของชบาค่ะ น้ำผลไม้แท้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
น้องบีมค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากวันนี้ค่ะ เราเป็นวันแม่เนาะอยากให้น้องบีมพูดถึงแม่นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกกับแม่ในตอนนี้ในวันที่เราได้เป็นแม่ค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็ จากปกติที่รักแม่อยู่แล้วค่ะพอตอนที่บีมท้องอะนะคะโหเรารู้สึกเลยว่าเขารักเรามากแบบมากกว่าตัวเองอีกอะค่ะเพราะว่าเวลาเราเมื่อยขาเราท้องโตอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราหลับอยู่เขาก็มาแอบนวดให้เราก็อุ๊ยแบบแม่มาทำให้เราขนาดนี้ทั้งๆที่เขาก็แบบอายุมากแล้วก็แบบโหแต่ละซึ้งใจในในความรักที่เขามีให้เรามากๆเลยค่ะ
ใช่ เขาอยากจะบอกอะไรกับน้องบีมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
คุณแม่ค่ะ น้องบีมกำลังคุยถึงคุณแม่อยู่เลย มีอะไรจะบอกน้องบีมไหมคะ
คือจริงๆแล้วตอนนี้เขารู้แล้วว่าอาชีพแม่เนี่ยเป็นอาชีพที่แบบหนักหนักมากเขาเขาทราบแล้วค่ะและทีนี้ตอนนี้คุณแม่ก็ห่วงเรื่องสุขภาพเขามากกว่าเพราะว่าไหนจะต้องดูลูกเช้าก็ต้องตื่นไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะต้องตื่นทุกสองชั่วโมง
เหนื่อยมาก ค่ะ ขอให้หลับยาว
อ
เพื่อที่จะให้นมืลูก
ม
ๆอืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบเป็นห่วงสุขภาพเขามากๆเลยตอนนี้อยากจะจะเปลี่ยนเขาบ้างกลางคืนให้เขานอนบ้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ห่วงกันไปห่วงกันมา
<chuckles>
ความรักระหว่างแม่กับลูกนะคะ เป็นความรักที่รักกันอย่างไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
แล้วก็รักแบบเรียกว่าไม่เคยคิดว่าจะได้สิ่งอะไรเป็นการตอบแทน
ตอบ ค่ะ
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 ค่ะค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณยายนะคะ แล้วก็ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
ค่
ร่มโพร่มไทรให้น้องบีมอีกต่อต่อไปนะค
ค่ะ ค่ะ
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้เซอร์ไพรส์
ค่ะ
<laughs>
แม่พี่ตวงวันก่อน แม่ไม่สบาย แม่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม ค่ะ
แม่แบบเดินมากอด เพราะว่าแม่อยู่ข้างบน แม่บอกว่า
ค่ะ
แม่ไม่รู้ว่าแม่จะอยู่กับลูกได้อีก
ค่ะ
เท่าไหร่ แต่ในใจอ่ะพี่ตวงคิดว่าชาติหน้าหนูไม่ขอเกิดเป็นลูกแม่แล้วแต่หนูขอเป็นแม่ของแม่
จะได้ดูแล
เพราะว่าหนูต้องการดูแลแม่อีก
ค่ะ
ทดแทนที่แม่ดูแลหนูตลอดชีวิต
ค่ะอืมซึ้งอะเราทานปลาจาระเม็ดแล้วทำไมเราไม่ได้ <laughs> ทำไมเราน้ำตาไหลอะคะพี่ตัว
ก็จะเป็นน้ำตาแห่งความสุขค่ะน้ำตาแห่งความรักในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เป็นแม่เองค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้แล้วค่ะว่าความรักของแม่ที่มีให้ลูกมีมากขนาดไหนค่ะ คุณผู้ชมที่บ้านเช่นกันค่ะ
ค่ะ
มีความรักของแม่บอกรักแม่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยกันนะคะ หรือว่าจะส่งเข้าไปทาง Facebook เราพูดคุยกันภาษาแม่แม่ลูกๆได้ตลอดเวลาค่ะ ที่ Facebook Madame Tuang ค่ะ กลับมาถามค่ะว่าเมนูเจ้าปลาจาระเม็ดต้มบ๊วยกับขิงมัน work หรือเปล่าคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่ารสชาติดีมากๆ work จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องบีมวรานิชนะคะ ที่เป็นแขกมาเยี่ยมในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พี่ตวงมีกระเช้าให้น้องบีมนะคะ มีสเปรย์ปรับอากาศ
ค่ะ
King Stella น้ำยาเช็ดกระจก King Stella และครีมขจัดคราบ Clean Easy ค่ะไว้ทำความสะอาดที่บ้านนะคะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะช่วงหน้านะคะยังมีเมนูที่ work work ในช่วงทำตามตวงค่ะ
เตรียมพบกับ การทุ่มเทหัวใจครั้งยิ่งใหญ่ ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด กับการเดินตามความฝัน เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งโลกอาหาร สัมผัสพร้อมกันสิงหาคมนี้ทองหล่อ สิบเอ็ด Rosemary by มาดามตวง
มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก